วีต้าแลคอาหารแทนนมสำหรับสัตว์นะครับผมสำหรับผู้ที่กำลังเลี้ยงวัว เลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะ เลี้ยงสุกรอยู่นะครับ แล้วกำลังหานมคุณภาพดีๆ เอาไปให้ลูกหมู ลูกแกะ ลูกวัว ลูกแพะได้กินกันนะครับผมวันนี้ผมมาแนะนำนะครับ อาหารแทนนมวีต้าแลคครับผมบรรจุแพ็คขนาด หนึ่งกิโลกรัมนะครับ ถือว่าได้เยอะจุใจเลยทีเดียวนะครับผมสามารถนำไปชงให้สัตว์กินให้สัตว์ดูดนมจูดจูดอย่างอริดอร่อยกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวีต้าแลคนมสำหรับสัตว์ ต่อมาคุณภาพของอาหารสัตว์ทางเคมีนะครับ ก็จะมีโปรตีนมาให้ไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบของน้ำหนัก ความชื้นไม่มากกว่าร้อยละแปดของน้ำหนักนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตก็ตามนี่เลยนะครับผมตามที่เราเห็นนี่เลยนะครับผมโอเค แล้วก็มาส่วนในวิธีใช้นะครับ วิธีใช้นะครับก็ใช้วีต้าแลคหนึ่งส่วนต่อน้ำ เก้าถึงสิบ ส่วน โดยละลายวีต้าแลคในน้ำอุ่นประมาณอุณหภูมิ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้น้ำเย็นตัวลงประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียส แล้วเราก็นำไปเลี้ยงลูกสุกรหรือลูกวัวได้เลยครับผม ส่วนทะเบียนอาหารสัตว์ก็ตามนี้เลยครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ อยากจะได้นมสัตว์นะครับ อาหารแทนนมสำหรับสัตว์วีต้าแลคสองนะครับลูกวัวกินได้ ลูกหมูกินได้นะครับ เอาไปเลี้ยงลูกหมูลูกวัวกันสุขภาพแข็งแรงได้รับสารอาหารครบถ้วนนะครับ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ ร้านเกรียงไกรอาหารสัตว์และร้านหนองบัวอาหารสัตว์ยินดีบริการครับผม